ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะในช่วงแรกๆนะคะมวนซืนน้ำกัน ฟอนน้ำกันยอนน้ำกันในรอบนี้ค่ะ ร่วมสนุกกับพวกเราทีมงานได้นะคะขอเพลงใดค่ะ
สวัสดีครับวันนี้จุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวอีกหนึ่งชุดนะชุดนี้นะฮะเป็นชุด อ่า power mix นะครับอันนี้ฟังในบ้านในห้องนะครับประชุมนะครับคาราโอเกะได้เลยนะครับเสียงอาจจะดังนิดหนึ่งขอประทานอภัยนะครับ ลูกน้องทำตู้อยู่หลังร้านนะครับก็ ชุดนี้นะครับเป็น power mix ตัวเดียวเราก็เล่นได้เลยนะครับตัวนี้เป็น power mix นะครับอ่ามินิ แปด เอ นะครับแปดช่องใหม่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด บลูทูธ ยู เอส บี เอฟเฟกต์แท้และตัวนี้สามารถร้องเพลงไปนะครับเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วอัดอัดเสียงได้นะครับจะมีปุ่ม record อยู่นะครับ กดอัดกดหยุดนะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์แท้นะครับเก้าสิบเก้าโปรแกรมแล้วก็ อ่า บลูทูธพร้อมเลยนะครับสำหรับตัวนี้ Power Mix ตัวนี้นะครับสองร้อยคูณสองร้อยวัตต์นะครับผมแปด Channel นะชุดนี้ก็ลูกค้าดูในคลิปอ่าหก Channel มานะครับแต่ว่าลูกค้าบอกอยากได้แปดนะเราจัดได้ตั้งแต่ Power Mix สี่ หก แปด สิบสอง ช่องนะครับตอนนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับตัวนี้จะเป็นตู้นะจะเป็นกลางแหลมสิบสองนิ้วนะฮะไม้อัดแท้แหลมจรวดนะฮะกลางสิบสองนิ้วนะแล้วก็ประตู sub bass sub bass ลูกค้าเลือกเป็นเทอร์โบนะครับเทอร์โบนะครับไม้อัดแท้นะครับสีระเบิด นะไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับผมไม้อัดแท้สีระเบิดนะดอกเป็นแปดร้อยวัตต์นะฮะสิบแปดนิ้วแปดร้อยวัตต์ไว้สี่นิ้วนะครับผมแล้วก็พิเศษชุดนี้นะฮะลูกค้าเพิ่มไมค์ลอยอีกหนึ่งชุดนะเอาไว้ร้องเพลงคาราโอเกะประชุมบริษัทอะไรได้เลยนะครับสำหรับ ลูกค้าซื้อไปในชุดนี้นะฮะชุดนี้จบ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทอันนี้รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ลูกค้าโอนมาเรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวมามาดูกันว่าอ่าชุดนี้ไปไหนนะครับเดี๋ยวให้มาฟัง
เสียหัวได้เสียใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้มาฟังไมค์นะครับว่า ดังแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับลูกค้าคุยกันในไลน์นะครับก็ อ่าลูกค้าอยากได้ชุดนี้นะครับที่เราเคยจัดไปนะครับผมแต่ลูกค้าขอเป็น mix นะฮะแปดช่องไอชุดนี้จะเป็นหกช่องนะครับเหมือนกันเปรียบเลยเห็นไหมครับรายละเอียดนะครับผมก็คือเพิ่มไมค์ลอยหนึ่งชุดเบสสิบสองนิ้วสองใบกลางสองใบสายต่อเพิ่มไมค์ลอยราคาลูกค้าจะส่งแบบโอนนะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับลูกค้าบอกลดได้ไหมบอกเป็นชุดเราลดได้แล้วเราก็ให้เลขบัญชีลูกค้าโอนยอดเต็มนะฮะ สองหมื่นสามพันห้าร้อย แล้วก็ไปนี่ครับ ปิดเบอร์โทรไว้นิดนึงนะครับไป รัตภูมิสงขลานะครับผมก็ประมาณนี้ร้านเราก็โอนจริงส่งจริงนะครับสั่งก็ได้ของเลยนะครับลูกค้าเพิ่งจะสั่งเมื่อวานนี้เองนะวันนี้ก็ได้ของจัดส่งแล้วนะครับรอไม่นานนะครับ เรารอคิวไม่นานนะครับสำหรับร้านเรา นะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงไมค์กันว่าไมค์ประมาณไหนตัวนี้ไมค์ที่เท่าไหร่เนี่ย ไมค์ตัวนี้เอฟเฟกต์แท้นะฮะ
หนึ่งสอง จืดจืด
ใกล้ใกล้ไม่ได้เลยนะของมันแรงฮะ หนึ่งหนึ่งสอง จืดจืดจืดสวัสดีครับสวัสดีหนึ่งสองสามสี่ห้านะฮะอันนี้ก็ไปนะส่งที่อภิชาตินะฮะรัตนภูมิสงขลานะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นอ่า power mix นะฮะหนึ่งตัวนะฮะ ไมรอยหนึ่งชิ้นนะหรือใครยังไม่เอาไมรอยก็ได้นะฮะชุดนี้ไม่เอาไมรอยนะฮะก็จะจบอยู่ประมาณสามอ่าสองหมื่นหนึ่งพันรวมส่งนะฮะ ถ้าใครมาหน้าร้านชุดนี้ก็อยู่ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับผม สองหมื่น บาทนะใครมาซื้อหน้าร้านก็ สองหมื่น บาทได้เบสสิบแปดนะแล้วก็ได้เสียงกลางแหลมนะส่วนค่าขนส่งก็ แล้วแต่ใกล้ไกลนะครับประมาณนี้สำหรับชุดนี้นะฮะโอนมาเรียบร้อย สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเสียงก็ชัดเจนแจ่มแจ๋วแบบนี้เลยนะฮะสามารถร้องเพลงได้นะคาราโอเกะได้ประชุมได้เปิดเพลงฟังเพลงได้เลยนะเบสสิบแปดนิ้วนะฮะประมาณนี้นะใครมีงบนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครมีงบนะที่จะจัดนะครับชุดเล็กชุดใหญ่ครับหมื่นกว่าบาทก็ลดเบสเป็นเบสสิบห้าได้นะครับแล้วก็ ลด mix ลงไปอะไรเงี้ยเราจัดได้ทุกงบนะฮะสำหรับลูกค้าที่ต้องการนำเครื่องเสียงไปเล่นนะฮะอย่างนี้ลูกค้าเมคสิบแปดมาอ่ะไปฟังสิบแปดกันครับ
ยอกเย้าตัวเรานั้นแทบจะบ้า ใส่บอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาหลักฐานเห็นเต็มสองตาบอกเวลาแล้วคนลายใจ
นี่ครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะฮะอยู่สี่แยกไฟแดงวัดวังตะกูนะฮะเป็นสี่แยกไฟแดงติดถนนใหญ่มาลายแมนสี่เลนนะครับผม มาง่ายมากนะครับ
อยู่ทั้งนั้นที่คอยมันดูหาให้รักษาตัวเองแทนอายไปใจสอนกับวนน้ำเป็นดีแม่นนี่หลีที่โมโทมาบอกว่าเจ้านั้นเปลี่ยนใจ ยืนร้องไห้แทบบอกเมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกันสายมันเจ็บอยู่เด้มันจุกอยู่เด้ในหัวใจ นัดให้อายมาเพื่อบอกลาสันโมสาวไว้ทักเจ้าแต่ตายแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา คำสัญญาเป็นไม้ สิบ่ทนไปให้มันเสียเวลา ขอแค่ติดรอวิชารักอกหักแล้วนะ สิมีไพ่น้องมาช่วยคอยซับน้ำตาแค่รอสอนที่ที่ลา
ก็ประมาณนี้แล้วกันใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ สามารถทั้ง add ไลน์แล้วก็โทรเบอร์มานะครับแต่ไม่ต้องโทรไลน์นะครับย้ำไม่ต้องโทรไลน์นะครับแล้วก็ใครจะไปกดติดตามเพจก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมทางช่องทาง YouTube นะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้กับชุดอ่า power mix ชุดนี้นะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยทั่วประเทศนะครับแต่ถ้าใครมาซื้อหน้าร้านก็ลดลงไปใครไม่เอาไมลอยนะครับหรือใครมีงบหมื่นกว่าบาทก็ต้องโทรมานะครับก็อาจจะลดเป็นเบสเหลือสิบห้าพอนะฮะ power mix ก็ลดลงไปเหลือสี่ช่องหกช่องอันเนี้ยเราก็จะจัดให้ได้ตามงบนะครับผมวันนี้ลาเพียงเท่านี้กับชุด นะครับ สองหมื่นสามพัน บาทเบสสิบแปดนิ้ว power mix ตัวเดียวเอาอยู่เอาจบนะครับเอฟเฟกต์แท้นะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ